วันนี้นะครับเราจะมาทำการเปลี่ยนสายคันเร่งนะครับ Honda ชารีนะครับ3เกียร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนสายคันเร่งกันเลยนะครับสายคันเร่งมันค้างนะครับใช้มานานแล้วสายคันเร่งมันหักนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราจะถอดตัวอย่างไปก่อนแล้วก็เอาไปซื้ออะไรที่ร้านอะไรนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ สายมันหักนะครับ สายครับ เดี๋ยวเราก็ จะถอดแล้วก็เอาไปซื้ออะไรนะครับเอาไปเทียบนะครับผม นี่ครับเราก็ได้ทำการถอดมาแล้วนะครับ ถอดชุดสายคันเร่งมาแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาไปซื้ออะไรนะครับ ที่ร้านนะครับ ตรงนี้นะครับถอดง่ายๆนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลย ครับสายของมันไม่มีนะครับต้องแปลงเอานะครับใช้สาย XL นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะใช้สาย XL แทนนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรขายนะครับรุ่นนี้นะครับ มันอะไรรุ่นนี้มันหายากนะครับเราต้องแปลงเอานะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่สายคันเร่งกันนะครับ โอเคครับเราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ของชาลีนี่ก็ติดตั้งง่ายนะครับไม่ยากเลย ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง สตาร์ทดูนะครับ ลองดูเลย โอเคโอ้เร่งง่ายดี นะครับ โอเค เมื่อกี้สายคันเร่งมันค้างนะครับ สายมันเป็นสนิมนะครับแล้วก็สายพับนะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับก็เร่งปกติดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ